ผู้หญิงคนหนึ่งต้องการให้เช่าแมวของเธอ เธอวางพวกมันไว้ในรถเข็นคันเล็กๆ เด็กๆล้อเลียนและเรียกเธอว่าแม่มดแมว จากนั้นหญิงชราคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วบอกว่าอยากเช่าตัวหนึ่ง หญิงคนนั้นตื่นเต้นมาก หญิงชราเลือกแมวอายุ สิบสี่ ปี และหญิงคนนั้นตามเธอไปที่บ้านเพื่อตรวจสอบ เธอเห็นรูปถ่ายของแมวหลายตัว หญิงชราอธิบายว่าพวกมันคือแมวตัวเก่าของเธอ แต่พวกมันทั้งหมดตายไปเมื่อปีก่อน และตั้งแต่นั้นมาเธอก็อยู่คนเดียว หญิงคนนั้นตกลงให้เธอเช่าแมว พวกเขาเซ็นสัญญากัน และฝากแมวไว้กับหญิงชรา ไม่กี่เดือนต่อมาหญิงชราก็เสียชีวิต หญิงคนนั้นไปที่บ้านของเธอ และพบแมวซ่อนอยู่ใต้โต๊ะ เธอจึงพามันกลับบ้าน วันหนึ่งเธอพาแมวไปเดินเล่นแถวริมแม่น้ำอีกครั้ง มีชายคนหนึ่งเดินตามเธอมาทัน เมื่อเห็นเธออุ้มแมวตัวเล็ก เขาดูชอบมันมาก แต่เขายังต้องผ่านการประเมิน หญิงคนนั้นไปที่บ้านของเขา และเขาดีใจมากที่ได้อุ้มแมวตัวน้อยไว้ในอ้อมแขน สองเดือนต่อมา ชายคนนั้นต้องย้ายบ้าน แต่เขาต้องการพาแมวไปด้วย หญิงคนนั้นหันไปถามแมวว่าอยากไปไหม แมวตกลง และเธอมอบมันให้ชายคนนั้น เขาดีใจอย่างยิ่ง